Conquer the Heart พิชิตใจนายสล็อตตอนที่ 16 อันธพาล เฮ้ย ทำเชี่ยอะไรกัน ยุ่งอะไรด้วยไวเตี้ย ไปไกลๆ ก่อนที่มึงจะโดนด้วย หนึ่งในแก๊งอันธพาลเด็กช่างนั้นพูด เอาเฮ้ย เตี้ยแล้วไปทำให้เสาบ้านมึงสั้นลงเหรอวะ ไอ้เปรต หูย เจ็บจี๊ดเลยครับ ไม่ใช่คำด่ามึงนะ แต่ไอ้เด็กช่าง นี่แม่ง วิ่งแล้วเข้ามาเหยียบมือผมครับ ไอ้เวร ทางตั้ง108 พันไร่ และให้เดาสภาพของพวกเราสองคนครับ คนที่มาใหม่น่ะเหรอ จะได้พวกมันไปได้ เละไม่ต่างอะไรกันกับผมเลย โชคดีที่เหมือนมีพี่รปภ.เข้ามาช่วย ไม่งั้นผมไม่อยากคิดสภาพ น่าจะเละกว่านี้ ผมมองชุดนักเรียนนั่น น่าจะเป็นเด็กโรงเรียนเดียวกันกับผมนี่แหละ ผมมองหน้าของเจ้าตัวที่มีรอยฟกช้ำ แต่นั่นกลับทำให้หัวใจของผมหวั่นไหวแปลกๆ ผมยอมรับเลยว่าคนตรงหน้าดูดีจริงๆ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้ชอบผู้ชาย ไม่เคยหวั่นไหวกับใคร แต่แปลก ผมเองก็ไม่ใช่เด็กไม่รู้ภาษา ผมรู้ว่าผมกำลังหวั่นไหวกับคนตรงหน้า แต่ทำไมล่ะ ในสายตาผมมองอย่างชื่นชมเขา ที่ทั้งกล้าหาญและรอยยิ้มที่คนตรงหน้าเดินเข้ามาใกล้แล้วยื่นมือมาทำท่าจะช่วยพยุงผม ก่อนที่ผมจะได้สติโดยปัดมือที่เต็มไปด้วยเศษดินและเศษหินเม็ดเล็กๆ ปัดไปมาก่อนจะจับมือสวยนั่น นุ่มจังแฮะ ขอบคุณครับ ผมพูดอย่างสุภาพเอ่ยขอบคุณคนตรงหน้าออกไป ขอบคุณอะไรกัน เห็นคนกำลังเดือดร้อนผมก็ช่วย โอเค เราสองคนมองหน้ากันไปมาก่อนที่ผมจะเอ่ยทำลายความเงียบต่อ งั้นผมขอตอบแทนด้วยการทำแผลให้ได้ไหมครับ ผมพูดอย่างจริงใจ โอ้ยแผลแค่เนี้ยเหรอ เล็กน้อย แผลลูกผู้ชาย ก่อนที่ผมจะหลุดยิ้มออกมาเพราะท่าทีกอดอกมั่นใจนั่น บวกกับคำพูด โอเคครับ คนตรงหน้า น่ารัก ผู้ชายก็ผู้ชาย แต่ถึงยังไง ผมก็อยากตอบแทนอยู่ดีเถอะนะครับ ผมพูดเชิงขอร้องคนตรงหน้าไป ก่อนที่ผมจะเห็นเขาถอนหายใจยาวก่อนจะเอ่ย ถ้านายจะเอาแบบนั้นก็ตามใจ ว่าแต่นายไหวไหมอะ เขายังคงเป็นห่วงผมก่อนที่จะเดินเข้ามาพินิจมองหน้าผมใกล้ๆ นั่นทำเอาหน้าผมร้อนเผาขึ้นมา เอ๊ะ ไม่สบายเหรอ หน้าแดงเลย เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่นี่นา ก่อนที่เขาจะลากผมไปยังร้านขายยา เราสองคนนั่งทำแผลให้กันที่ริมน้ำแห่งหนึ่งที่ถัดออกมาจากโรงเรียนของผมไม่ไกลนัก ว่าแต่ผมยังไม่รู้จักชื่อของคนตรงหน้าที่ช่วยผมเลยสินะ นายชื่อผมถามอย่างคนสงสัย อ๋อ เราล็อตแล้วนายล่ะ ผมหมอน ผมแนะนำตัวก่อนจะถูกสำลีที่บีบเบตาดีนค่อยๆแปะลงที่แผลของผมอย่างเบามือ คงเป็นเพราะกลัวผมเจ็บมั้ง ก่อนที่ผมจะสลับช่วยเขาทำแผลเช่นเดียวกัน ยังไงผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมพูดพร้อมกับหันหลังเดินจากคนร่างเล็กมา ไม่รู้ทำไมทั้งที่เจ็บตัวแท้ๆแต่กลับตื่นเต้นและเปี่ยมล้นไปด้วยความสุขเหมือนผมคิดถึงเขามานานแสนนาน ราวกับเพิ่งได้กลับมาเจอกับเขาอีกครั้งทั้งที่เราสองคนเพิ่งจะเคยเจอกันแท้ๆทั้งรู้สึกผูกพันและคิดถึง เช้าวันต่อมาเชี่ยไอ้หมอนมึงไปทำอะไรมาวะสภาพดูไม่ได้ นี่มึงไปโดนใครชกมา เพื่อนในแก๊งของผมพูดขึ้น นั่นคือเสียงของไอ้ดิวครับ ก่อนที่ทั้งไอ้คิวและไอ้เป้จะกูเข้ามาพลิกตัวผมไปมาราวกับสำรวจหาอะไรแบบนั้นแหละ อย่าบอกนะเมื่อวานที่มึงกลับคนเดียวแล้วโดนกระทืบอะแม่งใครบังอาจทำเพื่อนกู ไอ้เป้เดือด ก่อนจะกำหมัดแน่นพร้อมลุกขึ้นยืนที่มันทำท่าทาง พร้อมมีเรื่องทันที ที่รู้ตัวคนทำผมอย่างนั้นแหละ พวกมึงใจเย็นก่อนกูให้คนของพ่อกูจัดการให้แล้วไม่ใช่ผมปลอบใจเพื่อนหรอก แต่นั่นคือเรื่องจริงเมื่อผมกลับบ้านพ่อของผมซักชุดใหญ่ผมไม่ได้เป็นเด็กขี้ฟ้องหรอกครับแต่ผมถูกพ่อคาดคั้นอีกที จนต้องเผลอพูดความจริงออกไปนั่นทำให้พ่อผมโกรธมากจนเอาบอดี้การ์ดไปจัดการพวกนั้นซะชุดใหญ่ ไม่รู้หาตัวเจอได้ยังไงแต่ผมเดาว่าพวกมันคงไม่กล้าหาเรื่องผมอีกแล้วล่ะ ไม่เป็นไรแน่หรอวะไอ้ดิวถามผมย้ำเพื่อความแน่ใจ เออไม่เป็นไรจริงๆช่วงนี้อาจจะต้องกลับบ้านเพราะคนที่บ้านว่ะพ่อส่งคนมารับช่วงนี้ เพราะกลัวเจอเรื่องแบบนี้ กูอาจจะต้องกลับเร็วนิดนึง คงไปเที่ยวกับพวกมึงไม่ได้สักระยะว่ะ ผมพูดเพราะพ่อผมกลัวจะเกิดเรื่องอีกครับ จึงส่งพี่เคนคนขับรถที่พ่อไว้ใจมากที่สุดมาคอยรับคอยส่งผมช่วงนี้ เออไม่เป็นไรพวกกูเข้าใจแม่งเมื่อวานกูไม่น่าปล่อยให้มึงกลับบ้านคนเดียวเลยไอ้เป้พูดอย่างรู้สึกผิด แต่ผมกลับอมยิ้ม พอเมื่อนึกขึ้นได้ว่าผมก็ต้องขอบคุณพวกมันนี่แหละที่ทำให้ผมได้เจอกับคนตัวเล็กเด็กน้อยของผมที่น่ารัก ล็อตชื่อของนายเราจะจำไว้ตลอดไม่มีวันลืม มึงอมยิ้มอะไรเนี่ยไม่ใช่สมองกระทบกระเทือนนะ ไอ้คิวจับผมโยกหัวไปมาก่อนจะแหวกผมดำปกคลุมหัวออกเพื่อสำรวจว่ามีแผลไหม ไม่มีอะไรหรอก พอดีเมื่อวานกูไปเจอของดีมา ผมพูดพลางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว ของดีอะไรมึงวะ เจอสาวเด็ดๆหรอ เฮ้ย เรียนโรงเรียนไหนวะ ไอคิวพูดอย่างสนใจก่อนที่ผมจะพูด เออ เจอของเด็ด เรียนโรงเรียนเดียวกันกับเรานี่แหละ แต่ผมไม่ได้บอกเพื่อนหรอกครับ ว่าคนคนนั้นไม่ใช่สาว แต่เป็นชายหนุ่มรูปงามต่างหาก ผมรอพวกมันไปเจอเองดีกว่า ทำไมกันนะ ทำไมก่อนหน้านี้ผมถึงไม่เจอเขามาก่อนเลยนะ ทั้งที่ก็เรียนอยู่ที่เดียวกันแท้ๆ แต่นั่นก็ไม่แปลกหรอกครับ เพราะผมเองก็ไม่เคยมองใครอยู่แล้ว แต่ต่อจากนี้ผมจะมองแค่เขาคนนั้นคนเดียวนี่แหละ ไอ้หมอน มึงต้องพาพวกกูไปเจอเขานะเว้ย ไอ้เป้พูด เออ เที่ยงนี้ เดินตามหากัน ผมพูดทั้งที่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ม.ไหน หรือเขาอยู่กลุ่มไหน ได้แต่ต้องตามหาเท่านั้นแหละ